ไม้กอล์ฟทิ่มทะลุคอ ระหว่างงานปาร์ตี้ นักศึกษาปีหนึ่งจากมหาวิทยาลัย Arkansas เกือบเสียชีวิตเพราะไม้ตีกอล์ฟระหว่างฉลองปาร์ตี้กับเพื่อนๆ การฉลองที่บ้านพักนักศึกษาในประเทศอเมริกาเนี่ย มักจะเกี่ยวข้องอย่างแรงกับความคิดสมองใส ในการคิดค้นเกมมาเล่นระหว่างปาร์ตี้ อย่างเช่นการเอาเบสบอล อเมริกันฟุตบอล และกอล์ฟมาเล่นรวมกัน อะไรไม่คาดคิดมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ระหว่างงานปาร์ตี้ นักศึกษาวัย สิบเก้า ปีรายหนึ่ง ได้โยนลูกอเมริกันฟุตบอลไปให้เพื่อนวัย ยี่สิบ ตีด้วยไม้กอล์ฟ พอไม้กอล์ฟโดนลูกบอลเท่านั้นแหละ มันก็หักกระจุย ส่วนหนึ่งของไม้กอล์ฟปลิวจากแรงกระแทกไปปักเข้าที่ลำคอของนาตาลี เจาะเข้าที่เส้นเลือดใหญ่ แล้วก็กระแทกถูกเส้นประสาทไขสันหลัง เพื่อนสองคนรีบวิ่งเข้ามาช่วยนาตาลีที่กลายเป็นอัมพาตขณะรอให้หน่วยแพทย์ฉุกเฉินมารับตัวเธอไปส่งที่โรงพยาบาลโจนส์โบโร ก่อนจะย้ายไปที่หน่วยฉุกเฉินของโรงพยาบาลในเมมฟิส ขณะนี้นาตาลีปลอดภัยดี แต่เธอยังไม่สามารถขยับตัวได้ คุณผู้ฟังเคยพบใครที่เล่นอะไรแผลงๆไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ